สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี มื้อนี้ก็ เฮ้ยเอาไป มาเฮ็ดเครื่อง บี เอ ครับ เครื่อง Bioaxel กำจัดขยะอินทรีย์ นี่ วัตถุดิบมื้อนี้เป็นทุเรียน ทุเรียน เปลือกทุเรียนหอมหอมหอมอีหลีเด้อ แต่เน่าแล้ว เบิ่งบาดนี่เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ไป กิน กินหอมชื่นใจครับ บรรยากาศนี่ บรรยากาศดีๆ <laughs> ลูกทุ่งลูกทุ่งเลยครับบรรยากาศนี่ ผู้ใดรักโลกก็เซาใส่ถุงพลาสติกเด้อครับ เครื่องอยู่ข้างในพุ่น อุ้ย อ้วนเครื่องอะ อุ้ยสุดยอด บกล้าลูกเขามากครับยามมันค่าอยู่นี่ ค่าเราคืนบ่ได้อีกยากอีก แมคโครเขาบ่มาดึงให้เด้อ ต้องจ้างเขา <laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ผ้าเลาะ ผ้าเลาะกองขยะ เบิ่งได้สิยกขึ้นสูงให้เบิ่งบาด ว้า เบิ่งเอาครับเบิ่งเอาเลย บรรยากาศ บรรยากาศแบบว่า แดดฝนตก คันฝนบ่ตกนี่แห้งเหม็นกว่านี้ครับฝนตกมานี่กลิ่นมันสิเหี่ยนะ ฝุ่นก็สิบ่หลาย นี่เครื่อง สามเครื่องเรียงกันอยู่ แจ๋วครับแจ๋ว โอ้อิหยังวะนี่ โอ้ปูน โอ้โหแมนตัวแก้ว โอเคครับไปพบกันไหมครับผมสวัสดีครับ